วันนี้วันสอบเลื่อนยศซะแล้ว ทำยังไงดี ตื่นเต้นชะมัดเลย เฮ้ย เครียดเครียดเครียด เดี๋ยวรีบไปที่สถานีตำรวจก่อนดีกว่า โบ อยู่บ้านดีๆล่ะ อืม ตื่นเต้น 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 พี่ฝน พี่ฝน เงียบกริบเลย พี่ฝน ไปยังนะ พี่ฝน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ้าว ทำอะไรกับปุ๊กปิ๊กอยู่อะ
ถามปุ๊กปิ๊กว่าวันนี้จะกินอะไรอะสิ
เราก็กินแต่ปลาทูแหละ
เฮ้ยกินแต่ปลาทูกินปลาดุกได้เปล่าวะ
ปลาดุกมันไม่อร่อยอ่ะ
ทำไมเล่าปุ๊กปิ๊ก
ก็มันปลาดุกอ่ะ
ทำไมอะ
ปลาดุกไม่เหมือนปลาทูไง
ไม่เหมือนตรงไหนเอาไปทำปลาดุกฟูใส่น้ำยำอร่อยอร่อย
แมวที่ไหน <laughs> ปลาดุกฟู
<laughs> พี่เอกจะไปไหนน่ะ
พี่เอกรีบ รีบเร็ว รีบเร็ว จำไม่ได้เหรอ วันนี้พี่เอกต้องสอบเลื่อนยศอ่ะ
เออใช่เนาะ
อืม สวัสดีครับเจ๊
เออสวัสดีเพิ่งจะมาเหรอรอตั้งนานแล้วเนี่ยวันนี้นายสอบไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่อีกชั่วโมงนึงเลยไม่ใช่เหรอครับ
เออเอองั้นไปหาหัวหน้าก่อนก็ได้ปะ
หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ เออ ว่าไงล่ะ คือวันเนี้ยผมจะสอบเลื่อนยศแล้วอะครับ หัวหน้ามีอะไรจะแนะนำไหมครับ อืม ก็เดี๋ยวจะมีภารกิจมานายก็ทำให้ผ่านแล้วกัน ถ้าไม่ผ่านก็ยศเดิมนะ
แล้วมันยากไหมคะ
ไม่ยากนะ ตอนนั้นฉันทำแค่สองวันก็ผ่านแล้ว
โอ้โหสองวันพี่เอกงั้นพี่เอกนำล่องไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนค่อยตาม
อืม อ่า เดี๋ยวพี่ฝนก็ตามพี่เอกมาแล้วกัน
<laughs> สองวันเออเหนื่อย
เออ ท่านรองเรียกไปพบเนี่ย ฮะ ท่านรองเรียกไปพบพี่ฝน
ทำไมหรอ
อืม เราก็ต้องไปตึกนั้นกันอีกแล้วดิ
อืมเดี๋ยวนี้พบท่านรองบ่อยจังเลยอ่ะพี่เอกมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืม พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรอ่ะ รีบไปกันก่อนดีกว่า ว่าแต่ว่ามันต้องสอบข้อเขียนหรือเปล่าพี่เอกก็ไม่รู้
แล้วได้อ่านหนังสือมาเปล่า
ก็อ่านหนังสือปกตินั่นแหละ
อ่านหนังสือปกติพี่ฝนว่าคราวนี้มันคงยากมากแน่นอนเลยอ่ะพี่เอกต้องอ่านแบบพิเศษนะ
เออ อืม ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองเข้าไปหาก่อน ท่านรองอยู่ไหนนะ เออ พี่ครับ
ว่าไงเหรอ
ท่าน ท่านรองอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถ้าลองเลยก็หาเอาสิโถเอ้ยแค่นี้ก็หาไม่ได้เป็นตำรวจอะไรเนี่ยฮะ
เอ้ย แล้วอยู่ตรงไหนนะเนี่ยพี่ฝน
พี่เอกดูท่าทางตาคนนั้นเขาไม่ค่อยเป็นมิตรเลยอะ
อืม เนี่ยพวกยศใหญ่ๆเขาจะจะชอบเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอะฉันยิงกันทำไมฉันจะยิงกันฉันทำไม
เออ โอเค งั้น อ้าว นี่ไงเจอแล้ว ท่านรองครับ ท่านรองครับ โอ้ว่ายังไง คือวันนี้ผมมีสอบเลื่อนยศนะครับ งั้นนายก็ไปลงทะเบียนลงชื่อที่คอมให้เรียบร้อยนู่น เฮ้ย พี่ฝน
<laughs> ขอเบียดหน่อย
เบียดสักกระเด็นเนี่ย
เออพี่ฝนคิดว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช่หญิงก็ได้มันเขาอาจไม่รู้จริงๆอะ
อืม พี่เอกว่าเขาแบบต่างคนต่างอยู่นะ พนักงานออฟฟิศ ทำไมเครื่องนี้ล็อกอินไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่ก่อน เฮ้ยทำยังไงนะใส่ชื่อที่อยู่ใส่ยศใส่เลขประจำตัว เฮ้ยต้องรออีกเป็นชั่วโมงเลยพี่ฝน
แล้วทำไมจะต้องรอเป็นชั่วโมงนานขนาดนี้อ่ะ
เขาบอกว่าจะเตรียมข้อสอบให้เหมาะสมสำหรับแต่ละคนนะนะ
โอ้หมายความว่าข้อสอบแต่ละแต่ละคนแต่ละชุดไม่เหมือนกันเนาะ
นั่นนะดิพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีสอบอะไรบ้างอ่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ฝนก็แย่ดิ
เออกินกาแฟไปก่อนแล้วกัน
เออจะสอบผ่านไหมเนี่ยขนาดสองบวกสองยังไม่รู้เลยอะ
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยได้รับแจ้งเหตุที่ร้านซูชิมีการปล้นรีบไปเร็วพวกนาย
ไปไหนเนี่ยไปไหน เอ้า พี่เอก
พี่ฝนร้านซูชิโดนปล้นเหรอร้านลุงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 
โอ้โหโอ้เลยเลยเลยเร็วเข้าร้านซูชิ
เอ้ยโห
นี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่ใช่ร้านซูชิร้านเดียวพี่ฝนร้านซากุมะก็โดน
ร้านซากุมะที่ไหนอะซากุมะ
โอ้ ร้านซากุมะที่เขาขายน้ำยา
ขายน้ำยาอะไรน้ำยาล้างจานเหรอ
น้ำยาที่กินขนมจีนใช่ที่ไหน มาเร็วลุงครับเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจะโดนปล้นอ้าวลุงโดนปล้น
ลุงลุงโดนปล้นเหรอคะ
ใช่แล้วมีหมีจอลลี่แบร์ก็มาปล้นร้านฉัน
หมีหมีจอลลี่แบร์แย่แล้วพี่เอก
เออ
เป็นเป็นอาชญากรรุนแรงร้ายแรงระดับโลกเลยอะหมีเจลลี่แบร์
ปัญหาคือหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
หมีเจลลี่แบร์ไง
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วพี่เอกหมีเจลลี่แบร์อะไรจะมาอยู่ในห้องน้ำ
โอ้โหแจ้งเหตุมาใหญ่เลยพี่ฝนตอนนี้เจ็ดที่แล้ว
เร็วเข้าหมีเจลลี่แบร์ออกอาละวาด
เฮ้ยดูดิ ร้านสะดวกซื้อก็โดน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเร็วพี่เอกเร็วเดี๋ยวประชาชนก็จะเดือดร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกรีบก่อนแต่ว่ารถตำรวจนะมันขี่ยากนะจะบอกให้
วายร้ายระดับโลกระดับตำนานเออเออ
เฮ้ยอ้า โอ้ยพี่เอกตกล่องนั่นไงเจอตัวหนึ่งแล้ว
เออ เออ เออใคร
เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว
ใครมายิงข้างหลังเรา
จับได้แล้วหนึ่งตัวพี่ฝน
พี่เอกจับหมีเจลลี่แบร์ได้แล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยทำไมเก่งขนาดนี้อะ
พี่เอกยิงแล้วพอดีเขาไม่ได้หันมามอง
โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องส่งไม่ต้องสอบแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เออเอาจับหมีก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปสอบทีหลัง
เฮ้ยเร็วเข้าเราจะต้องจับพาเขาไปนี่ก่อนนะนี่เขาบาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ย
อืมพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอกเอาไปส่งไว้ที่สถานีตำรวจก่อนแล้วกันนะ
แล้วไม่ไปโรงพยาบาลเหรอ
โหมีอีกต้องสองสามตัวไม่ใช่สิอีกต้องหกตัวแน่
เหรอ อ้าวนี่เธอจับหมีเจลลี่แบร์วายร้ายระดับโลกมาได้แล้วเหรอโหสุดยอดไปเลย
ครับฝากด้วยนะครับเจ๊
เร็วเข้าพี่เอกเราจะต้องไปจับที่ไหนอีกอะ
นั่นน่ะดีตรงไหนอีกอะ เฮ้ยนั่นไง
โอ้โห
ขโมยกันจัดจะเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเอ้ยหลบไปหลบไปหมีเจลลี่แบร์ปล้นกาแฟเรียบร้อยแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่หยุดฉันจะยิงนี่แน่
เออเออฉันไม่หยุดยังไงฉันก็ไม่หยุดเออ
อืมมียิงสู้ด้วยพี่ฝน
เฮ้ยพี่เอกทำไมพี่เอกเก่งจังเลยอะ
เฮ้ยมีที่ร้านเค้กช็อปด้วยรีบไปเร็วนั่นไง
เฮ้ย ไม่มีทางยังไงฉันก็จะไม่ไม่ยอมหยุดเด็ดขาดฉันขโมยสตรอเบอรี่อย่า
โอ้โห เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย หลบมันหลบมันหลบได้
อย่าฉันจุกฉันจุกทำไมฉันฉันแค่เออ
อย่าหยุดเดี๋ยวนี้โอ้ย
อเออแค่จะเอาสตรอเบอรี่ไปแบ่งเพื่อนกินแค่นี้เอง
อ้าวพี่ฝนวิ่งไปไหนมานี่มานี่
เออพี่เอกพี่ฝนกลัวหมีเจลลี่แบร์ขโมยสตรอเบอรี่
เออไปกลัวทำไมแค่ขโมยสตรอเบอรี่
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไงโอ้โหปล้นคาตาเลยพี่ฝน
โอ้โหจัดการ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมีนี่แน่
เฮ้ย เอามาเอามาเอายาความรักมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
นี่ เออเรียบร้อย
พี่เอกหมีเจลลี่แบร์ขโมยยาความรัก
โอ้โหแม้แต่ร้านไอศครีมก็เข้ามาปล้นเหรอเนี่ยนั่นไง เห็นเปล่า
ไหน
นั่นไงหยุดเดี๋ยวนี้
เอาไอติมรสสตรอเบอรี่กับวานิลาช็อกโกแลตมาให้หมดเลยฉันจะกินทั้งหมดโลกเออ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 
หยุด ไปแล้วร้านสะดวกซื้อก็โดนโหโดนทุกร้านเลยเนี่ย
โอ้โห โดนทุกร้านเร็วเข้าพี่เอก
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าหมี
ไม่ใช่ไม่ยอมหยุดฉันขโมยชาเขียว
หยุดโอ้ยโอ้โหพี่ฝนระวัง
โอ้โหพี่เอกอ้า
มันยิงสวน
อ้า พี่เอกหมีขโมยชาเขียวอ้าหนี
โอ้ย โอ้พี่เอกพี่เอกโดนยิงไปสองนัดเดี๋ยวก่อนพี่ฝนไปไหน
หนีหนีแล้วเธอหนีก่อน
หนีทำไมเราเป็นตำรวจ
เอาล่ะ <laughs> เดี๋ยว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 เธอเธอจะวิ่งไปไหนฉันเป็นตำรวจฉันวิ่งหนีก่อนนะ
หยุด เราจะวิ่ง จะวิ่งไปด้วยกันทำไมมานี่มากับพี่เอกเลยมาเร็ว
พี่เอกยังมีหมีตัวไหนอีกอะ
ตามที่รับแจ้งตอนนี้เหลืออีกสองตัว
แล้วเขาอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่ไง
นั่นไงเจอแล้ววิ่งอยู่กลางถนนเลย รีบเร็วพี่ฝน
ลุงไม่รู้อยู่ไหนลุงไม่รู้
ลุงไม่รู้อยู่ไหนแต่นายต้องหยุด
ลุงไม่รู้เออ
นี่ พี่ฝนเหลือแค่ตัวเดียวอะ
เออ แล้วเขาอยู่ไหนแต่ว่าทำไมเขาถึงเรียกลุงไม่รู้มาให้ช่วยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้แสดงว่าพวกเขาจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ที่เกี่ยวข้องกันแน่นอนเลยอะ
ลุง แล้วตรงนี้มีไหมเนี่ยไม่มีสักตัวหนึ่งเลยเหลือตัวสุดท้ายแล้วอะ
ที่ไหนอะทีเนี้ย
พี่เอกว่าเจ้าหมีพวกนี้จะต้องหนีออกนอกเมืองแล้วแหละ
หนีออกนอกเมืองงั้นเหรอ
ไปดูกันดีกว่านั่นไง
ช่วยด้วยหมีสตรอเบอรี่มาทำร้ายฉัน
เฮ้ย เขาวิ่งมาจากทางนี้ใช่ไหม
นั่นมันคนขายเค้กสตรอเบอรี่นี่พี่เอก
มาพี่ฝน ไม่ทันการและบินเลยละกันเอ
ทำไม จะบินไป้ไหน
ยมา นั่นไงเห็นแล้ว
หมี นั่นไง
เห็นแล้วเจ้าหมี หยุดเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยผมโดนผีอุโมงค์หลอกครับช่วยด้วยครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมี
พี่เอกหมีเจลลี่แบร์โดนผีอุโมงค์หลอก
เอาสตังค์ทั้งหมดคืนมาเดี๋ยวนี้
อย่าเข้าไป ฉันไม่ได้เอาอะไรไปเลยฉันโดนหมีฉันโดนหมีเอาไม่ใช่ฉันโดนหมีฉันโดนผีอุโมงค์หลอกช่วยฉันด้วย
ไม่ได้เอาได้ไง ปัดโธ่ บอกว่าให้หยุดถ้าไม่หยุดฉันจะยิงแล้วนะเจ้าหมี
ไอ้ใครก็ได้ช่วยฉันเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ไอ้ผีไล่ตาม
ผีที่ไหนนี่ตำรวจบอกว่าให้หยุด
ไม่หยุด
ถ้าไม่หยุดฉันยิงแล้วนะนี่แน่นี่แน่
เออเออยิงฉันทำไมยิงฉันทำไมตีเลยตีฉันฉันสู้
มียิงสวนเดี๋ยวก่อนนี่แน่
ฉันสู้เออ
เอ้ย
เออ
เรียบร้อยแล้วจัดการได้ครบเจ็ดตัวแล้วพี่ฝน
พี่เอกดูท่าทางหมีจะเจ็บคอน่าดูนะ
ใช่ไม่ใช่หมีอย่างเดียวพี่เอกก็เจ็บคอด้วย เอาละเรากลับไปรายงานที่หัวหน้าดีกว่าว่าจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วหมีเจ็ดตัว
พี่เอกสุดยอดไปเลยอะอย่างนี้สอบเลื่อนขั้นได้แบบผ่านฉลุยแน่นอนเลยอะ
เฮ้ย อือหือ เรียบร้อยแล้วครับจัดการหมีได้ครบทั้งเจ็ดตัวแล้วครับอืมนี่นี่ทุกคนมาเร็วมาแสดงความยินดีกับพี่เอกอ้าว
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย เพื่อน
โธ่
เพื่อนโดนรถชนพวก
ตำรวจทั้งหมดเลยที่มากับพี่เอกโดนรถชนเอ้าเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ครับขึ้นมาก่อนเดี๋ยวต้องต้องพาไปส่งหาหมอก่อน
อ้าวนี่อาจารย์ใหญ่นี่นะ
ใช่จริงๆแล้วเขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับ
เอาเหรอฉันเพิ่งรู้
โอ้ยขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมได้เลื่อนยศจากการสอบครั้งนี้
สุดยอดไปเลยนะพี่เอก
นายเก่งมากจริงๆแล้วฉันตั้งไว้ตัวเดียวที่เหลือหกตัวมาจากไหนไม่รู้